สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาให้ดู message ที่ส่งเข้ามาใน ข้อความมือถือเรารัวๆเลยนะ นี่คือ message จากกสิกรไทยหรือ KBank นะฮะ ซึ่ง ผมซื้อ เบอร์ซิมเน็ตรายปีมาใช้นะฮะ ของ dtac นะ แล้วก็ เหมือนกับว่าเบอร์ที่ซื้อมาเนี่ยเคย ผูกบัญชีผูกเบอร์ ผูกชื่อเก่าของใครสักคนหนึ่งที่สมัคร SMS ขยันบอกนะฮะ นี่นะ 12 พฤศจิกายนนะครับ นี่คือวันที่ผมเปิดเน็ตใช้วันแรกนะฮะ พอเปิดปุ๊บ นี่นะข้อความมาเลยนะครับ ซึ่งบัญชีที่ขึ้นเนี่ย มันไม่ใช่บัญชีของผมนะฮะ เป็นบัญชีของใครก็ไม่รู้นะครับผม แล้วก็มารัวๆอย่างนี้เลยครับ เงินเข้าเงินออก 0 บาท 200 5 บาท 500 400 มีการถอนการโอนอยู่ ตลอดเวลานะ นี่นะฮะ ยาวมากเลยนะนี่ จนถึงวันที่ โอ้ถึงวันที่ 17 เนี่ยนะซึ่งผมไม่ไหวแล้ว โอ้โหขยันบอกเหลือเกินนะ ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องของผมนะ ก็เลยต้องไป ติดต่อธนาคารนะ สุดท้ายนะฮะ โทรไปหาธนาคารแล้วธนาคารก็บอกว่า น่าจะเป็นการผูกบัญชี สมัคร SMS ขยันบอกของเบอร์นี้นะฮะ ก็ให้ธนาคาร ยกเลิกขยันบอกไปนะครับผม ก็ถ้าท่านใดซื้อซิมมาซื้อเบอร์ใหม่มานะ และมีการ ส่ง SMS รัวๆอย่างนี้นะ ก็ แนะนำให้ติดต่อธนาคารให้กด ยกเลิก SMS ขยันบอกให้หน่อยนะ นี่นะ SMS ขยันบอกนะธนาคารยกเลิกให้แล้วนะครับผม10เกือบ 12 13 12 13 14 15 16 17 ประมาณ 6-7 วันนะ ที่ผม ทนรับ SMS ที่ไม่เกี่ยวอะไรกับผมเลยนะ ก็ดูทรงแล้วน่าจะเป็น บัญชีอะไรสักอย่างที่เอาไว้ รับเงินถอนเงินเกี่ยวกับ สล็อตหรือเปล่าหรือการพนันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ดูทรงน่าจะใช่นะครับ <laughs> ก็จบไปนะ ถ้าท่านใดเจอ ตามนี้นะฮะไป ให้ธนาคารยกเลิก SMS ขยันบอกนะครับผม โอเคครับ แค่นี้นะครับผม